ครับสวัสดีครับผมเดชา มหาศึกครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงแหนแดงปูนาแล้วก็หอยเชอรี่ครับ ตอนนี้ประมาณ 7-8 เดือนครับสิประมาณนี้เลย นี่ตัวผู้
นี่คือตัวพ่อตัวแม่มันบ่
อันนี้แม่นครับคือรุ่นพ่อแม่พันธุ์มัน
ลักษณะของบ่อเรานี่ ก็มี
ลักษณะของบ่อเราก็เป็น มีดิน มีวัชพืช มีกระเบื้อง ไว้สำหรับให้มันเป็นที่หลบอาศัยของปู
ตรงกลางนี่สิเป็น
ตรงกลางสิเป็นบ่อน้ำครับ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำ น้ำลึกประมาณสัก ตุ่มหม้องเรานี่แหละครับฝ่ามือเรานี่แหละ
ขอบบ่อนี่ก็สิเป็นดิน
ครับขอบบ่อสิเป็นดิน
แล้วก็วางกระเบื้องไว้ วางกระเบื้องไว้เป็นที่หลบซ่อนของปูบ่
แม่นครับ แล้วก็ ดินนี่ก็คือสำหรับมันขุดรู แล้วก็เป็น สำหรับวางไข่ให้มันออกให้มันนั่นตั้งท้องให้มันออกไข่ นะครับ เขาก็สิมาอยู่แบบนี้แหละครับเนี่ยอยู่ในนี้
จักเดือนจั่งได้ตัวส่ำนี้
ตอนนี้สิประมาณ 4-5 เดือนครับตัวนี้ สิได้ลักษณะประมาณนี้ ก็พร้อมผสมก็ได้แล้วครับนี่แบบนี้ พร้อมเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ได้ นะครับ ช่วงกลางวันเขาสิอยู่ลักษณะแบบนี้ สิเป็นการพักผ่อนของปูนาของปูครับ ถ้าเป็นช่วงยามมื้อแลงเขาก็สิออกมากินหาอาหารกินนำบ่อน้ำนี่ ในบ่อน้ำเราก็สิมีเป็นผักตบ เป็นจอกหรือมีผักบุ้งก็ใส่ผักบุ้งก็ได้ครับ แต่ว่าที่ดีที่สุดเป็นผักตบผมเลือกเป็นผักตบ เพราะว่าผักตบมันสิเฮ็ดให้น้ำมันบ่ขุ่นเร็ว มันอยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
เวลาให้อาหารเราให้ไว้ในน้ำนี่บ่
แม่นครับเราไว้ในขอบน้ำนี่ล่ะ เป็นอาหารเม็ดหรือว่าเป็นปลาซิวเป็นปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าเป็นโครงไก่ เป็นหมูบดจั่งซี้ก็ได้ได้หมดทุกอย่าง ก็
ถิ้มไว้ในน้ำเลย
ครับถิ้มไว้ในน้ำขอบน้ำก็ได้ เพราะว่ายามมื้อแลงเขาก็สิเริ่มไต่ออกมามาหากินอาหารในน้ำ อันนี้รุ่น ตัวนี้ที่เป็นทองครับลูกเต็มทองมาเลยนี่
ปูตัวหนึ่งเนี่ย ไข่หลายบ่ครับ
ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็สิประมาณ400ถึง500โต โตเฉพาะลูกมันเนี่ยครับนี่ เนี่ยท้องใหญ่ๆเลยนี่ ท้องใหญ่ๆเป่งๆถ้าเขาขายอีหลีถ้าเป็นตัวละ200เด้อครับนี่ เห็นฟาร์มอื่นขายแม่นครับ
คือปูไข่แม่นบ่ปูไข่แม่พันธุ์นี่แม่นบ่
อันนี้คือพร้อมจะไปลงมัน เป็นอันนี้เลยเป็นอันสลัดลูกได้เลย เห็นเขาส่งขายทางเฟซกัน ทางเพจ ตัวละ200ลักษณะบ่อก็แบบนี้แหละครับถ้าเป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์หรือบ่อที่ตั้งท้องก็ มีกระบอกไม้ไผ่ มีเป็นท่อแป๊บ PVC ก็แบบนี้ก็ได้เพราะว่า ถ้าเป็นปูที่ท้องเขาสิส่วนมากเขาสิหาหม้องที่หลบภัย หาเป็นที่หลบซ่อนของเขาเพื่อที่จะ บ่มีผู้ใดมากวนมัน บ่มีผู้ใดมากวนเขาเขาก็สิ อยู่ของเขาไปจั่งซี้ล่ะครับ เนี่ย มันสิดุๆได้จักหน่อย สิค่อนข้างดุตัวนี้ก็ท้องครับ ถ้าปูท้องตัวกระปิ้งมันสิลดลง แล้วก็ท้องเขาสิอมๆอันนี้เขาเรียกว่าปูท้อง อันนี้บ่มี ตัวนี้สิน้อยอยู่รุ่นบ่อนี่ นี่แหละครับช่วงกลางวันเขาสินอนแบบนี้ เขาสิหาหม้องที่หลบ อยู่กันเป็นกองๆแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นลักษณะบ่อดินเขาก็สิมากองอยู่ มาร่วมกันอยู่ก็สิบ่หนีบกันบ่กัดกัน นี่แหละครับลักษณะกลางวันเขาสิเป็นแบบนี้
แต่ว่ากลางคืนลงน้ำติ
ถ้ากลางคืนเขาก็สิเริ่มค่อยๆทยอยลงน้ำไปหากินอาหารในน้ำ นอนกองกันเต็มเลยนี่ เหตุผลที่มีกระเบื้องหลายๆเพราะว่า ลดการแออัดของปู เพราะว่ามันสิบ่ได้หนีบกันบ่ได้แย่งที่อยู่อาศัยกัน ก็เลยถึงมีกระเบื้อง หลายๆ บางตัวถ้าเป็นตัวผู้มันก็สิ หายแหน่จักหน่อย แล้วก็ตัวเมียตัวใดที่มันตั้งท้อง ตัวใดที่เขาตั้งท้องเขาก็สิหายคือกันบ่อยากให้ผู้ใดไปใกล้ ถ้าตัวใดไปใกล้มันถ้าตัวใดไปใกล้เขาแหน่จักหน่อยเขาก็ สิหนีบ ไล่หนีบแล้วก็เครียดแล้วเฮ็ดให้ตายครับเหตุผลที่ปูท้องบ่ผู้ใดบ่อยากให้บ่ได้ผู้ใดไปใกล้มันบ่ได้ตัวใดตัวอื่นไปใกล้เขาก็สิหนีบไล่หนีบแล้วก็ เครียดแล้วก็สลัดไข่ทิ้ง สลัดไข่ทิ้งแล้วก็ตาย ถ้าเป็นบ่อนี่ก็สิเป็นบ่อ ของ
บ่นี่เป็นหยังคือใส่น้ำไปหมดเลย
ลูกน้อยครับ เพราะว่าปูน้อยส่วนมากเขาสิมักน้ำหลายแหน่จักหน่อย เขาสิมักน้ำประมาณ 25-30 เซนนี่แหละครับ
บ่อนี่คือบ่อปูน้อยล้วนๆเลยแม่นบ่
ครับเป็นบ่อปูน้อยล้วนๆ
อนุบาลแม่นบ่
เป็นบ่ออนุบาล
เปิดมือนะ เปิดมือก็ได้หรอกบ่ต้องลงไป
นี่ครับรุ่นประมาณนี้อยู่ในนี้ก็สิมีหลายรุ่นอยู่ อันนี้รุ่นประมาณ2 เดือน อันนี้สิประมาณเดือนตัวน้อยๆนี่เดือนหนึ่ง
อ๋อบ่ออนุบาลนี่คือมีแต่น้ำอย่างเดียวเลย
ครับมีแต่น้ำอย่างเดียว
บ่มีดินเนาะ
ครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะของบ่อดินแบบธรรมชาติครับก็สิมี วัชพืชทุกสิ่งทุกอย่างเทิงข้าวเทิงบอนเทิง อันใดที่เป็นของที่หลบภัย ของปูนาเราก็สิเอามาลงนี่หมด นี่อันนี้คือธรรมชาติอีหลีครับอัน
คือเราเลี้ยง
นี้คือได้ผลประมาณ 95% ครับ 90 ถึง 95% สิได้ผล แน่นอนเลยตัวนี้
เลี้ยงในบ่อดินในนาเขาติ
ครับ ในบ่อดินในนาข้าวก็ได้หมด เขาก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ แต่ว่ายามกลางวันเขาก็สิหาที่หลบ แต่เป็นยามกลางคืนเขาสิออกมาหา อยู่ในน้ำนี่ล่ะ หากินอาหาร อยู่ในบ่อดินบ่จำเป็นต้องให้อาหารทุกมื้อก็ได้ครับ ให้มื้อละ อาทิตย์ละ 2 ถึง 3 ครั้งก็ได้ มีข้าวที่เรากินเหลือ มีขนมจีน มีเป็นผักเป็นหญ้าอิหยังก็ถิ้มลงให้มันก็ได้ กินได้หมด อาทิตย์ละ 2-3 เทื่อก็ได้ครับให้อาหารมัน เพราะว่าอยู่ในบ่อดินมันก็สิมีสารอาหารอยู่แล้ว มีสารอาหาร มีอิหยังของ มีสารอาหาร มีแร่ธาตุ มีหยังอยู่ในดิน ครบอยู่แล้ว นี่ครับ มีต้นผักกะแยง ปลูกไว้ มีจอก มี จอกหูหนู มีผักตบ มีหยังก็เอาลงได้หมดครับ สำหรับเป็นอันนี้ปูเรา นี่ อันนี้สิเป็นรุ่นลูกครับ รุ่นลูกประมาณ 4 เดือน เขาก็สิออกมา ลอกคราบ นี่แหละครับคือลักษณะของ บ่อดิน บ่ต้องดูแลหยังมากมาย ปล่อยไปตามธรรมชาติ เขาก็สิหากินอยู่ตามนี่แหละครับ ตาม กิน จอกกินผักตบกินอิหยังแหน่ไปจั่งซี้ล่ะครับ
เอานี่เลย
ส่วนอาหารของปูนาก็สิเป็น ผมให้เป็นปูปลาน้อย เป็นปลาซิวน้อย หรือว่าเป็นปลาบด ปลาอิหยังบดก็ได้ครับ เป็นโครงไก่บด เป็นหมูบดจั่งซี้ก็ได้ ได้หมด แล้วก็เป็นเศษข้าว ข้าวที่เรากินแล้วมันเหลือๆ เราก็เอามาหว่านลงกินให้มันกินได้ เป็นขนมจีน เป็นผลไม้ เป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นสับปะรดครับ สับปะรดเพราะว่าในสับปะรดมีกรด ก็เลยบ่ได้ให้ ทุกสิ่งทุกให้ผลไม้หรือว่าเป็นอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากินเหลือเอามาหว่านลงให้ปูกินเพื่อลดต้นทุนอาหาร ครับ
จักเดือนก็ได้ขาย
ประมาณ 3-4 เดือนก็เริ่มจับขายได้แล้วครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้4 เดือนถึง5 เดือนขึ้นไป พ่อแม่พันธุ์ได้สำบายเลยตัวใหญ่แล้ว
ถ้าแบบรุ่นกินได้รุ่นกินจักเดือน
ถ้าเป็นรุ่นที่เขาเจ้าเอามาดองกันก็คือประมาณ 3 เดือนถึง4 เดือน มันกำลังโตงามๆครับ อันนี้คือเอามาดองใส่ส้มตำ ถ้ารุ่นแปรรูปก็ได้คือกัน 3-4 เดือนรุ่นที่แปรรูปไปเฮ็ดเป็นน้ำพริก เฮ็ดเป็นน้ำพริกไปเฮ็ดเป็นแกะเป็นมันปูจั่งซี้ก็ได้รุ่น 3-4 เดือน ถ้าเป็น 5-6 เดือนขึ้นไปก็สิเป็นพ่อแม่พันธุ์ครับ
เอา
อยู่ในนี้ฟาร์มของเราก็มีหอยปังครับหอยปังก็คือลักษณะไข่มันสิเป็นแบบนี้ เอามาไว้เป็นประมาณ ซื้อมาไว้ประมาณ2 กิโลนี่แหละ นี่ก็เริ่มได้ผลผลิต นี่ตัวมันสิอยู่นี่ น่าสิเริ่มของตัวเริ่มไข่อันนี้คือตัวหอยปัง ถือว่าตัวใหญ่ครับ
เดี๋ยว
ถ้าไข่ลักษณะนี้ก็สิประมาณ2 อาทิตย์ก็สิเริ่มแตกเป็นตัวน้อย ก็สิเริ่มแตกเป็นตัวน้อยๆมัน ก็สิตกลงน้ำไต่ลงน้ำตามธรรมชาติครับ หอยปังสิออกไข่ปีละเทื่อ สิบ่ได้ออกดู๋คือหอยเชอรี่
เราเลี้ยงงัวแล้วเราก็เอาขี้งัวไปเป็น
แม่นครับ
ปุ๋ยของแหนแดง
นี่แหละคือของปุ๋ยของแหนแดง หลายคักเราบ่ได้ซื้อเราสิลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยคอก ตักเอาอยู่นี่เลยบัดนี้ แทบสิบ่ได้ลงทุนหยังลงทุนแค่อันนี้ซื่อๆแค่ซื้อผ้ายางซื่อๆ กับลงทุนแรง นี่ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อ มีกุ้งฝอยครับอยู่ในนี้ล่ะ เลี้ยงกุ้งฝอยไว้นำ ค่อยบ่ได้ซื้ออยู่ใน ยามกลางคืนมันจั่งสิเห็น ช่วงนี้มันอยู่ในน้ำลึกๆ กุ้งฝอย มาบ่อนี่ก็สิเป็น หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่รุ่นน้อย รุ่นรวมไซส์อยู่นี่ล่ะ รุ่นน้อยก็มี
นี่อายุประมาณจักเดือน
อันนี้สิประมาณ2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนก็มีครับ เดือนหนึ่งก็มี เอาไว้รวมๆกันนี่ล่ะ เลี้ยงแบบง่ายๆบ่ต้องไป พิถีพิถันอิหยังมากมายครับ เลี้ยงไว้รวมกันนี่ล่ะ เขาก็สามารถอยู่นำกันได้ มีผักมีหญ้ามีเศษหญ้ามีผักตบมีหยังเขาก็กินหมดครับนี่ เลี้ยงแบบง่ายๆง่ายสุดก็แม่นเลี้ยงหอยเชอรี่นี่แหละ หอยเชอรี่นี่ อยู่ในนี้ก็คือบ่ได้ลงทุนอิหยังเลย ลงทุนแค่เฮ็ดบ่อเฮ็ดโครงบ่อเฮ็ดอั่น อ้อมบ่อให้มันซื่อๆ แต่มาบ่อนี้ก็สิเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์ครับ ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆอวบๆหัวใหญ่ๆ
จักเลี้ยงจักเดือนพอกินนะ
ประมาณ3 เดือนคือกันครับ
รุ่นกิน
คือปูนี่ล่ะ ประมาณ3 ถึง 4 เดือนก็พอกินแล้ว แต่ส่วนมากคนนิยมกินก็เป็นรุ่น 3-4 เดือน แต่ว่ารุ่นนี้ส่วนมากคนบ่นิยมครับ สิไปเป็นรุ่นนี้สิเป็นพ่อแม่พันธุ์ สิเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ซะมากกว่ามันเขาบอกว่ามันเหนียวเขาว่าจั่งซั้น แต่ว่าส่วนมากก็ไปใส่ตำป่าตำหยังก็ได้ครับเนี่ยใส่ตำป่าตำ ต้ม
เพราะว่าเราต้องไปหั่นไปซอยอีกเนาะ
เอาไปต้มแกะหัว แม่นครับ เอาไปหั่นไปซอยก็ รุ่นใหญ่รุ่นน้อยก็กินได้หมดล่ะ แซ่บคือกัน นะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ ก็ไข่ก็อยู่นี่ครับ ถ้ามันบ่มันก็เอาลงนี่เลย ก็บ่ต้องบ่ได้แยกออก แยกออกเป็นบางส่วน ถ้าตัวใดไข่ใดบ่เห็นเราก็เอาไว้นี่เลย ให้มันอยู่นำกัน มีเลี้ยงนำกันได้ก็สิเป็น ปูนามีกุ้งฝอย แล้วก็มีหอยขม หอยเชอรี่เลี้ยงนำกันได้มันบ่กินกันครับ ตามที่ศึกษามาก็คือ ตามที่ผมเลี้ยงทดลองเลี้ยงมาก็คือมันบ่กินกัน สามารถเลี้ยงนำกันได้ หอยเชอรี่ก็สิเป็น ตัวกินเศษอาหาร แล้วก็ หอยขมเนี่ยก็สิเป็นตัวกิน ตะไคร่น้ำ กุ้งฝอยก็สิไปกินขี้หอยเชอรี่ ก็เลยอยู่นำกันได้เป็น ช่องทางการติดต่อก็คือติดต่อได้ที่ผมเดชามหาศึกนะครับ บ้านเลขที่ 4/2 หมู่ 11 บ้านหนองผือ ตำบลหนองผือ อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรติดต่อนะครับเป็น 098-697-8298 ครับ เพจ แหนแดงอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พิมพ์เข้าไปได้เลย